สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาหาความยาวรอบรูปนะคะ แต่ว่าด้านของความยาวของเราเนี่ยจะเป็นพหุนามนะคะ ทีนี้ก็คือเรื่องนี้ก็คือจะไม่ยากนะคะ อย่างเช่นเขาให้มาอย่างเงี้ย รูปเรขาคณิตตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความยาวรอบรูปหมายความว่าเราต้องเอาเส้นทุกเส้นของรูปนี้มาบวกกัน เขากำหนดมาว่าด้านนี้ยาวเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ดังนั้นด้านที่มันเท่ากันที่อยู่ตรงข้ามกันก็เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ด้วยนะคะ ด้านนี้เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบห้า ดังนั้นอีกด้านหนึ่งก็เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบห้า การหาความยาวรอบรูปเราจะต้องเอาทุกด้านมาบวกกัน เราก็เอามาบวกกันเลยค่ะ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง นะคะ ก็บวกกับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง บวกกับ สาม เอ็กซ์ ลบห้า บวกกับ สาม เอ็กซ์ ลบห้า สอง เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ ได้ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ ได้ เจ็ด เอ็กซ์ บวกกับ สาม เอ็กซ์ อีกก็ได้ สิบ เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง บวก หนึ่ง เป็น สอง นะคะ ได้ สอง อ่ะเขียนไว้ก่อนบวก สอง ลบห้า ลบห้า ลบแล้วลบอีกก็ได้เป็นลบสิบ ทีนี้ลบสิบกับสองเนี่ย ลบสิบมันมากกว่าสองนะคะ ดังนั้นค่าตัวนี้ก็จะเป็น สิบ เอ็กซ์ ลบแปด นะคะ อันนี้คือความยาวรอบรูปของรูปนี้ มาดูข้อสองนะคะ ตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าครูจะแบ่งให้มันเห็นชัดๆนะคะ ก็คือด้านตรงนี้เนี่ย ก็คือมันยาว เนี่ยเฉพาะตรงนี้นะคะ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองบวกสี่ ดังนั้นตรงนี้มันก็จะยาวอะไรด้วยคะ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองบวกสี่ อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ ถ้าให้ดูดีๆนะคะ ตรงนี้ จากนี้ขึ้นไปเนี่ย จะยาว เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง ส่วนตรงนี้เล็กๆนี่ จะยาว ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบห้านะคะ ตัวนี้ อ่ะ แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็คือเท่ากับตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาด้านทุกด้านนะคะ มาบวกกัน เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวนี้นะคะ มันมีอยู่สองอันนะคะ ครูจะใช้นอกจากการบวกแล้วเรายังใช้การคูณได้นะคะ แต่เพื่อความเข้าใจให้นักเรียนเข้าใจว่ามันคือการบวกก่อนเนาะ ตัวนี้นะคะมีสองตัว ก็จะเป็น เก้า เอ็กซ์ กำลังสองบวกสี่อ่ะ อันไหนที่ใช้ไปแล้วก็จะตัดทิ้งไปนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ตัวนะคะ ถ้ามี เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งอยู่สี่กลุ่ม เราก็สามารถใช้เอาสี่ไปคูณตัวนี้ได้ ถ้าเราเขียนเป็นการบวกเราจะต้องเขียนถึงสี่กลุ่มนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากเขียนสั้นลงเราก็จะเอาสี่คูณ อยู่กับ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งตัวนี้ก็คือทำให้เขียนสั้น ลงนะคะ ทีนี้ต่อไป ตัวนี้ค่ะ มีอยู่สองตัวอ่ะถ้าเราอยากเขียนให้มันสั้นเราก็เอาสองนะคะ คูณกับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบห้า ที่เด็กๆดูเมื่อกี้ที่ครูเขียนเขียนตัวนี้ลงไปนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้เป็นสองคูณอยู่กับ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองบวกสี่ บวกกับสี่คูณกับ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง บวกกับสองคูณกับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบห้าได้ ที่เวลาคูณให้แจกแจงให้ครบทุกตัว อ่าเพราะว่ามันใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ แจกให้ครบทุกตัวนะคะ ตัวนี้ก็แจกเข้าไป สองคูณกับ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองก็คือสองคูณเก้าก็จะเป็น สิบแปด เอ็กซ์ กำลังสอง สองคูณสี่ก็เป็นแปดนะคะ บวกแปด สี่คูณ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง เจ็ด สี่เป็น ยี่สิบแปด ก็จะเป็น ยี่สิบแปด เอ็กซ์ กำลังสอง สี่คูณกับหนึ่งก็จะเป็นสี่นะคะ ก็ใส่บวกเพราะว่าเครื่องหมายบวกเหมือนกัน สองคูณกับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองก็จะเป็น สิบ เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะคะ สองคูณกับลบห้า บวกคูณลบก็จะติดลบก็จะเป็นลบสิบนะคะ ทีนี้เราไล่ดูพจน์คล้าย พจน์คล้ายก็จะมี สิบแปด เอ็กซ์ กำลังสองบวกกับ ยี่สิบแปด เอ็กซ์ กำลังสองบวกกับ สิบ เอ็กซ์ กำลังสองให้นักเรียนนำสัมประสิทธิ์มาบวกกันนะคะ ก็จะเป็น อ่าเอา สิบแปด บวกกับ สิบ ก่อนจะเป็น ยี่สิบแปด แล้ว ยี่สิบแปด บวก ยี่สิบแปด ก็จะได้ ห้าสิบหก นะคะ ตัวแปรเขียนไว้เหมือนเดิมคือ x ยกกำลังสอง ต่อไป แปด บวกกับ สี่ เป็น สิบสอง ลบ สิบ ก็จะเหลือ สอง ก็ใส่เครื่องหมายบวก สอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบ ความยาวรอบรูปของตัวนี้ ต่อไปข้อสาม ข้อสามให้เราสังเกตตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ข้างในถ้าสมมุติว่าขยับมันมาอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นเส้นตรงๆ ตรงนี้ก็จะหายไป ตัวนี้เหมือนกัน ถ้าครูขยับเส้นนี้มาอยู่ข้างนอก มันก็จะเป็นเส้นตรงๆ ตัวนี้ก็จะหายไป ทีนี้ตัวที่เหลือก็คือด้านนี้ค่ะเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น a กำลังสองบวกห้า ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันคือ สอง a กำลังสอง บวก สอง a ลบสองนะคะ แล้วก็จะเหลือด้านที่ต้องหาอีกคือตรงนี้ค่ะ เฉพาะตรงนี้ สาม a ลบสอง สาม a ลบสอง อันนี้ก็ สาม a ลบสอง อันนี้ก็ สาม a ลบสอง มีอยู่สี่ด้าน ก็จะเขียนออกมาได้เป็น มีอยู่สี่นะคะ สาม เอ ลบสอง ก็จะสี่คูณอยู่กับ สาม เอ ลบสอง ตัวนี้ a กำลังสองบวกห้ามีอยู่สองตัวเราก็จะใช้สองคูณเข้าไปนะคะแทนการที่เอามันมาบวกกันนะคะ a กำลังสองบวกห้า ตัวนี้ก็มีอยู่สองตัวก็จะใช้สองคูณเข้าไปในตัวนี้นะคะ สอง เอ กำลังสองบวก สอง เอ ลบสอง ก็จะคูณนะคะให้ กระจายให้ครบทุกตัว เพราะว่าใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ ทีนี้ก็มาคูณเลขนะคะก็จะเป็น อ่ะ สี่คูณกับ สาม เอ ก็จะเป็น สิบสอง เอ สี่คูณกับลบสองก็จะเป็นลบแปด สองคูณกับ a กำลังสองก็จะเป็น สอง เอ กำลังสอง สองคูณห้าเป็น สิบ สองคูณ สอง เอ กำลังสองก็จะเป็น สี่ เอ กำลังสอง สองคูณกับ สอง เอ ก็จะเป็น สี่ เอ สองคูณลบสองเป็นลบสี่ เราก็จะมาดูพจน์ที่คล้ายกันนะคะ เริ่มจากดีกรีสูงสุดนะคะ ก็คือ สอง เอ กำลังสองบวกกับ สี่ เอ กำลังสองนำสัมประสิทธิ์มาบวกกันก็จะเป็น หก เอ ยกกำลังสอง ต่อไป สิบสอง เอ กับ สี่ เอ นะคะ สิบสองบวกสี่ก็จะเป็น สิบหก นะคะ ก็จะเป็น สิบหก เอ ลบแปด ลบสี่ ติดลบแล้วติดลบอีกเป็นลบสิบสอง ลบสิบสอง บวกกับสิบ ก็จะเป็นลบสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของตัวนี้ค่ะ มาดูข้อสี่ ข้อสี่นะคะ ก็จะขยับ ครูจะขยับตัวนี้นะคะ เส้นนี้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะต่อมาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะหายไป ครูก็จะขยับเส้นนี้นะคะ มาตรงนี้ มาตรงนี้ อันนี้ก็จะหายไป ทีนี้ตัวที่เหลือของเรานะคะ ก็จะเหลือเส้นนี้นะคะ นี่เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้ แล้วก็เส้นที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือ a b ลบสอง ตัวนี้คือ b กำลังสองบวก สาม เอ บี คือเส้นนี้ด้วยนะคะ เนี่ย เส้นฝั่งนี้ด้วย ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเขียนใหม่ได้เป็นตัวนี้ อ่า ก็จะเป็น เอ่อ ตัวนี้มีอยู่สองนะคะ ก็จะใส่สองคูณเข้าไป ก็จะเป็นสองคูณกับ b กำลังสอง บวก สาม เอ บี อันนี้ใช้ไปแล้ว ต่อไปตัวนี้ค่ะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ใช้ไปแล้ว a b ลบสอง ก็มีอยู่สองกลุ่มก็คือ สองคูณกับ a b ลบสอง นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ a b ลบสอง อีก อ่ะ จริงๆแล้วมันมี a b ลบสอง ตรงนี้ด้วยกับตรงนี้ด้วย ดังนั้นครูจะใส่ เป็นสี่ตัวนะคะ เปลี่ยนจากสองเป็นสี่ เพราะว่าเช็คดูแล้วมันมีทั้งหมด เอ บี ลบสองมันมีอยู่สี่ สี่ด้านนะคะ ทีนี้ต่อไปก็จะเป็น สอง เอ บี บวกสี่ มีอยู่สองด้าน ก็จะใช้สองคูณเข้าไปใน สอง เอ บี บวกสี่ นะคะ ต่อไปใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ แจกให้ครบทุกตัว ตรงนี้นะคะ แจกให้ครบเลย ตรงนี้ก็จะคูณเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น สอง คูณ b กำลังสอง ก็จะเป็น สอง บี กำลังสอง สอง คูณ สาม เอ บี ก็จะเป็น หก เอ บี สี่ คูณ เอ บี ก็จะเป็น สี่ เอ บี สี่ คูณกับลบสอง ก็จะเป็นลบแปด สอง คูณ สอง เอ บี ก็จะเป็น สี่ เอ บี สอง คูณ สี่ ก็จะเป็น แปด นะคะ ใช้ให้ดูตัวที่เป็นพจน์คล้ายนะคะ อ่า ตัวนี้ดีกรีสูงสุดคือ สอง บี ยกกำลังสอง ไม่มีนะคะ ก็จะเขียนไว้เหมือนเดิมคือ สอง บี ยกกำลังสอง ต่อไปก็จะเป็น หก เอ บี บวก สี่ เอ บี แล้วก็บวก สี่ เอ บี นะคะ หก บวก สี่ เป็น สิบ สิบ บวก สี่ ก็เป็น สิบสี่ นะคะ สิบสี่ เอ บี ลบแปด บวกแปด เหลือ ศูนย์ นะคะ ไม่เขียน อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนหาความยาวรอบรูปของรูปเรขาคณิตที่กำหนดให้นะคะ ตัวนี้อ่ะ อีกด้านหนึ่งมันก็ต้องคืออะไรคะ คือ คือ x เหมือนกันนะ แล้วนักเรียนสามารถขยับตัวไหนได้คะ ขยับตัวไหนได้ให้มันเหลือน้อยๆ นักเรียนก็ขยับนะคะ วาดรูปแล้วก็เขียนด้านลงไปแล้วก็แสดงวิธีทำนะคะ ลงสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพส่ง วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ